สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจกันมาก ๆ ดีกว่านะครับผมกับเรื่องราวของ Avenger นั่นเองครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 อะไรนะ เราจะพูดกันถึงตัวร้ายในแต่ละภาคนั่นเองครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้า Ultron เนี่ยเกิดชนะ Avenger หมดเลย แล้วต้องมาสู้กับ Thanos นะครับผมเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ What If นั่นเองครับ ถ้า Ultron ได้เข้าปะทะกับ Thanos นะครับผมใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ครับเยเคดูเท่มากเลยใช่ไหมล่ะ โดยสำหรับตัวผมเองนะครับผมคิดเอาไว้นะครับ อยู่ 3 situation 3 สถานการณ์นั่นเองครับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้คงจะเป็นอันที่basic ที่สุดครับผมก็คือ Ultron นะครับผมได้ถูก Thanos เข้ามาบุกโลก ในตอนที่ Avenger ยังอยู่นั่นแหละก็คือในช่วงเวลาไทม์ไลน์ของ Age of Ultron ถ้า Thanos มาบุกในตอนนั้นนะครับผม Ultron จะรับมือไหวไหมนะครับ อันนี้ตอบกันง่ายนิดเดียวเลยครับผมว่า Ultron เละครับผมสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Thanos มาในตอนที่ Ultron เพิ่งแบบ peak ๆตอนแรกอะไม่ได้แน่นอนนะครับผมขนาดวิชั่นเนี่ยนะครับยังถูก Thanos อัดแบบ easy easy เลยครับแม้ว่า Ultron เนี่ยนะครับผมจะแบบมีระดับปัญญามากมายอะแต่ด้วยข้อจำกัดที่ว่าเขาเพิ่งเกิดมาไม่กี่วันเนี่ยนะครับผมยังเรียนรู้อะไรได้ไม่เยอะเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามาในภาค Age of Ultron เนี่ยเหมือนมาในเวลานั้นเลยที่ Ultron กำลังบุกโซโคเวียอยู่ Thanos โผล่มายังไงนะครับผม Ultron ก็สู้ Thanos ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของ Ultron เนี่ยนะครับผมเป็นเกราะที่เกิดจาก adamantium ก็จริง แต่ด้วยความที่ว่า Thanos อ่ะมันมีอะไรที่มันแข็งกว่า adamantium และวิชั่นเองอ่ะก็คือแบบร่างสุดยอดของ Ultron แล้วป่ะยังถูก Thanos เนี่ยเอามือบีบหัวแตกตายไปเลยอะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ไม่รู้อะว่า Ultron จะสู้ได้ยังไง Thanos เนี่ยต่อยทะลุตัว Ultron แตกสบายๆเลยครับ รวมไปถึงกองทัพของ Thanos อย่าง Black Order เนี่ยจะมาเจอกับไอ้พวกลูกกระจอกอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกหุ่นยนต์ Ultron จิ๋วอะนึกออกไหมพวกแบบบริวารของ Ultron น่ะก็ถูกจัดการลงได้อย่างง่ายได้นะครับผมเป็น Ultron เวอร์ชันแบบกากอะเพราะฉะนั้นนะครับผมพวกนั้นอะถูกตบสบายอยู่แล้วครับ Ultron นี่โอกาสชนะนะครับผมเท่ากับ 0%ครับต่อจากนั้นกันดีกว่านะครับผม situation แรกเนี่ยใครๆก็เดาออกแม่งโคตรง่ายเลย Ultron แม่งยังสู้วิชั่นไม่ได้อะมึงจะมาสู้อะไรกับ Thanos ถูกไหมแต่ situation ที่ 2 ก็คือ ถ้าเกิดว่า Ultron เนี่ยนะครับผมไม่ได้ตายสนิทจริงๆ แล้วแอบซุ่มพัฒนาตัวเองมานะครับผมและเข้ามาสู้กับ Thanos ใน Infinity War ที่วากันดาด้วยเนี่ยนะครับ Thanos นะครับผมจะเอาชนะได้หรือไม่ ซึ่งใน choice นี้นะครับผม Ultron เนี่ยก็คงจะพัฒนาไปมากๆมากๆมากๆแล้วถูกไหมแต่ Ultron เนี่ยนะครับผมไม่ได้มี Infinity Stone อยู่ในครอบครองเพราะมันอยู่ที่วิชั่น Ultron แอบซุ่มพัฒนาในเงามืด เท่ากับว่า Ultron เนี่ยนะครับผมจะมีพลังระดับแบบผมว่าเกินต่อ เพราะว่าแบบ Ultron ที่เกิดมาใน Age of Ultron เนี่ยมันใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเอง มันก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เรียกได้ว่าเก่งระดับ Avenger แล้วอะถ้าให้เวลามันหลายปีเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่า Ultron น่ะจะเป็นมหันตภัยแห่งโลกเลยอ่ะคือแบบมึงจะโหดมากๆแต่ด้วยความที่ว่า Ultron แอบซุ่มอยู่ในโลกและซุ่มอยู่ในเงามืดไงทำให้เทคโนโลยีของ Ultron เนี่ยนะครับผมจะถูก limit ด้วยวัตถุดิบที่มีอยู่แค่ในโลกเท่านั้นครับ Ultron ไม่สามารถไปหาของจากนอกโลกได้ก็เท่ากับว่า Ultron จะเก่งมากๆเลยแต่ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนความคงทนความแข็งแกร่งอยู่ได้ในแค่ระดับโลกเท่านั้นก็น่าจะเป็น Adamantium แหละครับผมที่สูงที่สุดก็เท่ากับว่าอันเนี้ยผมให้โอกาสชนะนะอยู่ที่ 50-50 ครับเพราะเหมือนอเวนเจอร์เนี่ยจะได้กำลังแบบคูณ 10 มาครับผมเพราะเอาตอนป่านั้นน่ะก็คงจะสร้างกองทัพของเขาให้เก่งมากๆกันทุกตัวแล้วล่ะไม่มีเอาตอนร่างกากก็ก่อยละทุกตัวโหดกันหมดนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่เข้ามาช่วยอเวนเจอร์ได้และอาจจะช่วยอเวนเจอร์หยุดยั้ง Thanos ได้ แต่ บอก 50-50 ไปเนี่ยมันก็คงยากแหละเอาจริงคงอ่ะไม่เอา 50-50 เอา0เหมือนเดิมดีกว่านะครับเพราะว่า Thanos อะในตอนที่มาถึงวากันดาใน Infinity War เขาก็ได้ยืนยันกันแล้วนะครับว่า Thanos ในตอนนั้นนะคือ peak สุดของ Thanos แล้วเป็นพลังที่ไม่อาจชนะได้จริงๆนะครับผมก็จะให้คำตอบแบบนี้แล้วกันนะอันนี้สรุปใน situation ที่ 2 ว่าการต่อสู้จะยาวนานและยากลำบากขึ้นสำหรับ Thanos ครับแต่ในที่สุด Thanos ครับผมก็สามารถเอาชนะได้อยู่ดีนั่นเองเพราะว่า Thanos ครับผมมี Infinity Stone อ่ะปาไปแล้วนะครับผม5ก้อนอ่ะ5ก้อนอ่ะมันจะสู้อะไรกันวะถูกปะคือ Thanos เนี่ยใช้พลังให้ตัวเองทะลุโปร่งใสตลอดกาลเอาตอนก็ไม่มีทางสู้ได้เลยครับคือเรียกได้ว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงนะครับผม Thanos ก็สามารถปิด job ได้อยู่ดีใน Infinity War คงไม่มีใครใน MCU ณปัจจุบันนี้ที่เคยโผล่ออกมาสู้ Thanos ในร่างนั้นได้เลยครับเอาดอร์มามูมาก็สู้ไม่ได้เอาเซอร์เทอร์มาก็สู้ไม่ได้นะครับผมคือไร้เทียมทานมากๆ Thanos ในเวอร์ชัน Infinity Stone 5 ก้อนเนี่ยนะครับไม่มีใครสู้ได้ผมรับประกันเลยต่อจากนั้นนะครับผมเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าใน situation ต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสไหมที่ Ultron จะชนะนะครับผมให้ situation นี้นะครับผมเป็น situation เดียวเลยนะครับที่ Ultron สามารถเอาชนะได้ก็คือใน situation ที่ Ultron นะครับผมชนะ Avenger ใน Age of Ultron และ Thanos นะครับผมมาบุกโลกในช่วงไทม์ไลน์ที่เรียกได้ว่าเป็นไทม์ไลน์เดียวกับ Infinity War ก็คือให้เวลา Ultron เนี่ยได้พัฒนาตัวเองก่อน และ Avenger ตายไปหมดแล้วไงเพราะ Ultron ชนะถูกปะเท่ากับว่า Ultron นะครับผมจะได้ครอบครองมณีเนี่ยถึง 2 ก้อนนะครับผมนั่นก็คือ Mind Stone นะครับแล้วอีกอันนึงก็คือ Time Stone ถูกไหมเพราะว่า Aether เนี่ยก็ไม่ได้อยู่บนโลกนะครับผมหรือว่าตัวของไอ้ Power Stone เองเนี่ยก็อยู่ที่ Sandra ตัวของTesseract อยู่กับโลเก Soul Stone อยู่ที่วอร์เมียนะครับผมเพราะฉะนั้น 2 ก้อนที่มีอยู่ก็คือ Mind Stone แล้วก็ตัวของ Time Stone ครับเรียกได้ว่าแค่ 2 ก้อนเนี่ยนะครับผมเอาตอนน่ะขนาดไม่กี่วันยังพัฒนาได้ขนาดนั้นยังรู้ถึงความสามารถของ Mind Stone ได้ขนาดนั้น ถ้าให้เวลามันเป็นปีนะครับผมว่าเอาตอนเนี่ยคงหาวิธีที่จะใช้พลังจาก Infinity Stone ได้อย่าง คล่องแคล่วแล้วล่ะ ก็เท่ากับว่าในตอนที่ Thanos มาถึงเนี่ยโลกทั้งใบตกเป็นของ Ultron ไปแล้วถูกไหมเพราะ Ultron อ่ะฆ่ามนุษย์ทุกคนได้สำเร็จแล้วนะครับและ Ultron เนี่ยพอโลกอยู่ในยุคไดโนเสาร์อ่ะมนุษย์อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันพัฒนายากหรือเปล่าครับแต่สำหรับ Ultron ที่เป็นหุ่นยนต์อ่ะไม่ต้องหายใจไม่ต้องกินข้าวนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย Ultron นะครับผมสามารถพัฒนาตัวเองอย่างง่ายดายได้ไม่ว่าโลกจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเนี่ยเพราะว่าร่างของเขามันทำมาจากเหล็กอะถูกไหม Ultron นะครับผมสามารถรอดจากสภาวะอากาศที่เลวร้ายได้อย่างง่ายดายแถมสภาพอากาศที่เลวร้ายเนี่ยนะครับผมยังเป็นอุปสรรคให้กับ Thanos อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมในตอนที่ Thanos มาถึงเนี่ยเท่ากับว่าจะเหมือนว่า Thanos เนี่ยมี Infinity Stone อยู่ 4 อัน แต่ Ultron มีอยู่ 2 แต่ Ultron เนี่ยนะครับผมจะสามารถใช้ Infinity Stone ได้คล่องแคล่วยิ่งกว่า Thanos แล้วก็ใช้พลังได้อย่างเต็มที่มากกว่า Thanos เพราะ Ultron ไม่รู้สึกเจ็บไงครับ Thanos ยิ่งใช้ยิ่งเจ็บ Ultron ใช้เท่าไหร่ก็ได้กูไม่เจ็บเพราะกูเป็นเหล็ก แค่หาอะไรที่มันรับแรงมาได้เนี่ยรับการทำลายรับพลังที่มันจะออกมาได้ ก็จบแล้วเท่ากับว่า Ultron เนี่ยสามารถดีดนิ้วกี่ครั้งก็ได้ครับ ดีดนิ้วแขนพังแล้วไง กูเปลี่ยนแขนใหม่ ใช้พลังของ Time Stone เนี่ยนะครับผมให้ Thanos ติดอยู่ใน loop กี่รอบก็ได้ หรือจะใช้พลังของ Mind Stone เนี่ยนะครับผมล้างสมอง Thanos ก็ยังได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า unlimit จริงๆนะ Ultron เนี่ยเพราะว่าข้อดีของ Ultron ที่ Thanos ไม่มีก็คือมันเป็นหุ่นยนต์มันเป็นเทคโนโลยียังไงล่ะ มันอารมณ์เหมือนไอรอนแมนนะครับมันพัฒนาไปได้ไม่มีสิ้นสุดอะชุดเกราะไอรอนแมนเวอร์ชัน1กับเวอร์ชันแบบ Mark 50 อย่างเงี้ยพลังแม่งคนละเลเวลอะถูกปะแบบจะอะเลเวล1อาจจะแบบ Mark 1อาจจะเลเวล1เลเวล50อาจจะเลเวล300แล้วอะถูกไหมเอาเนี้ย Ultron อะพัฒนาได้เร็วยิ่งกว่าโทนี่เป็นร้อยเท่านะครับก็เท่ากับว่า Ultron เลเวล1ที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับอาจจะแบบเก่งระดับแบบทหารคนหนึ่ง super soldier คนหนึ่งแต่ Ultron เลเวล100อะแม่งเก่งขนาดไหนลองคิดดู Ultron ที่ควบคุมโลกทั้งใบอะ Thanos ก็สู้ไม่ได้นะครับ นี่คงจะเป็น situation เดียวที่ Ultron นะครับผมสามารถตบ Thanos ได้ และจะกลายเป็นเจ้าแห่งจักรวาลที่แท้จริงครับ เมื่อเขาได้ครอบครอง Infinity Stone ทั้ง 6 เพราะ Ultron ไม่มีข้อจำกัดเหมือนสิ่งมีชีวิตตัวอื่นไง Ultron ใช้ Infinity Stone กี่รอบก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าไร้เทียมทานนะครับผมถ้า Ultron อยู่ใน situation นี้ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราเช่นเคยครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน